สวายสวายธรรมชาติ
ปลาสวายไทย
โอ
เดี๋ยวยกก็ยก
้โอ้ป่าสวาย เออเอายกตัวนะ
ไข่พร้อมเลยนี่
อ๋อ
อันนี้บ่ฮู้ต้องพาท้องมันแต่ว่าคิดว่าไข่
ว่าป่าธรรมชาติมันบ่นี่ไหมก็เลยจัดซอยจุให้เลยนี่
พอเพิ่นมักกว่าอีกเด้
แบบ ลาวๆ
นี่หยังนะ
เอาหลามกระหอกเอาคนให้เบิ่งไงเคยกินบ่ตอนใหญ่ๆ
เอามันตัวใหญ่บ่เนี่ย
นี่ signature ตรงนี้หัว
กะ อัน แกงเพี้ย
เอาเหี้ยง่อยเนี่ยว่ามาอ้อมบ่คำบ้านเฮาคนไทย
แม น
อ้อมมาคล้ายๆอ้อม
เอิ้นอ้อมเนาะ
ไทยเอื้นว่าไม่หยัง
อ้อม
เออเกกอ้อมสบายดีสบายดีไอ้ไม้สบายดีน้องชายสบายดีพ่อโอ้ยบ่ได้เจอไอ้ไม้ตั้งมาเป็น
สบายดีสบายดีสบายดี จักปี
2 ปีกว่าโควิด
กว่าบ่ได้มาเจอกันเลย
<laughs>
อันนี้แวะมาหามากินข้าวน้ำแล้วก็เอาของมาฝากจากไทยแล้วก็เป็นป่าได้เป็นป่าธรรมดา
อ่า
เป็นป่าธรรมชาติ
ป่าธรรมชาติ
ไอ้ไม้มาตั้งแต่2-3 มื้อก่อนแล้วแต่เพิ่นไปวังเวียงไปนั่นไปนี่แล้วก็ก่อนสิกลับก็เลยว่าเอาปลามาฝาก
แม่น มาฝาก
ปลาธรรมชาติปลา
ป่าธรรมชาติเป็นเมืองได้ไงเด้อ
ปลาขึ้นใช่ป่ะ
8 โลกว่า
เออพอดีได้เอามาฝากมาเบิ่งโอ้เครื่องของยังเต็มรถเลยนี่ มีตุ้มพอมาพร้อมมีป่ามีอย่างมาพร้อมนี่
ครับ มีน้ำก้อนเด้
เดี๋ยวนะเปิดโซ่นะเปิดโซ่นะ
คนนัก
ปลาอย่างเฮ้ย
สวายสวายธรรมชาติ
ปลาสวายไทย
โอ
เดี๋ย้วยกกันยก
โอ้ป่าสวายเออเอายกตัวนะ
ไข่พร้อมเลยนี่
อ๋อ
อันนี้บ่ฮู้ว่าต้องพาท้องมึงแต่ว่าคิดว่าใคร
ว่าป่าธรรมชาติมันบ่นี่ไหม
ธรรมชาติมึงความธรรมชาติของมันเพราะมันตรงนี้
โอ้
มันจะมีตะไคร่น้ำมันจะเป็น มันธรรมชาตินะ
โอ
อยู่ไทย้นี่ บ่แพงแต่อยู่ลาวนี่จะแพงอยู่
อยู่ลาวแพงอยู่เด้กิโลนึงก็
เป็นปลาหนัง บ่มีอีหยังเฮ้ยปลาหนังบ่มีก้าง
บ่เออบ่มีเก็ต
บ่มีเกล็ด
<laughs>
ใหญ่เด้อโตโต้ให้โตโต้เอาไปตายทำคลิปกินกับ
แล้ว
เซียวไปกิน
กินกับหมู่กับครูกับทีมงานเนาะ
บอกเลยว่าประมาณ10 คนเหลือ
สบายเนาะเอามาจิ้มจุ่มเนาะ
จุ่มให้จุ่ม
ไป
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆมาคนเอาไปไว้ก่อน
เอา ส่วนท้อง
อ่ะไอ้ไม้ได้มาแล้วก็จะเฝ้าเมือเดี๋ยวโตโต้
กินข้าวน้ำกัดก่อนบ่
เออเฮ็ดอาหารการกินสู้กินก่อนจักหน่อยสิเฝ้าบันไดกะยา
บ่
แบบลาวเขาก็ต้อง
มาหอดต้องกินมาหอดต้องได้กินกันมั้ง
มาฮอด ก็ต้อง มาต้อนรับเฮ็ด อาหารการกินต้อนรับเล็กๆน้อยๆ
ก็ต้องกินก่อนมีหยังตอนทับแน่โตโต้
เฝ้าบันไดกะยาก็ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันเนาะ ว่าเชฟเนี่ยสุกินโตโต้คิดว่าเอาแบบอาหารหลักอยู่ห้านซะสิได้ขายดีเออ signature
ซอยจุ signature เนาะ ซอยจุ ซอยจุ โตโต้เฮ็ดซอยจุมา3 ปีแล้วมาซอยจุเนาะ
ยอด
เออกินซอยจุไอ้มักกินซอยจุ
แจว ลาวแจวไทย
เห็นพ่อเพิ่นก็มากินซอยจุแน่น้องซอยกินซอยจุแล้วก็เสร็จเอาหลามกระหอก
สายเนื้อสายเนื้อ โอ้กระรอก
เออกระลอกกระหอก
ผู้อยู่ไทยเอิ้นกระรอกเด้
เออกระลอกมาอยู่
กระลอก
กระรอก
เราเอิ้นกระหอก
แต่ผมจะกินเผ็ดบ่ค่อยได้ดอก
เออบ่เป็นหยังเฮ็ดบ่เผ็ดเฮ็ดบ่เผ็ดเออ
เผ็ด ฮ้อนนะ ฮะ
แล้วก็
เขาก็บอกผมหมด
อันนั้น ลาบแดกก้อยแดกแกงแดกหยังลงลายเนาะเดี๋ยว
อ๋อ
ให้ไอ้ไม้
ไปนั่งถ่าเลยมั้ย
นั่งท่าเลยเดี๋ยวให้แม่ครัวเตรียมจัดเตรียมให้เพราะว่าไอ้ไม้เฝ้าก็สิเคี่ยวเฮ็ดไวๆให้แม่ครัวเฮ็ดไวๆเนาะ
โอเค
ก่อนกลับบ้าน
แต่ว่าปลาเนี่ยไปเฮ็ดกินครับทุกคนจะได้รับชมคลิปโตโต้เป็นคลิปต่อไปเนาะบ่แม่นคลิปนี้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นมาด่วน คลิปต่อไปเราเบิ่งคลิปต่อไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวโตโต้จะไปกินใส่ไปเมือง
โอเค
แล้วก็ ถ่ายทำได้ครับเพราะว่าเลือดมันเบิดละ
มันบ่มีแล้วเนาะ
มันมีแล้ว
อ่ะไปมันแดดเดี๋ยวเข้าไปนั่งตูบนั่งกันเนาะ
ไป ไป
เนาะอากาศมื้อนี้ก็ดีฟ้ามืดจักหน่อยฝนตกย้อยๆจักหน่อย มื้อนี้ก็เกียมเมนูอาหารต้อนรับอ้ายใหม่ ก็มี น้องชายแน่อ้ายใหม่แน่พ่อแด่เนาะ
อันนี้พอครับ
และอ้ายพี่เพิ่นหลายคนเนาะ
หมู่มาแต่
ทางนี้แน่อ้ายเพิ่นอันนี้ก็คนลาวเฮาอันนี้คนลาวเนาะอ้ายเอื้อยก็ได้เนาะ นี่มาเบิ่งเมนูกันมาเบิ่งเมนูกัน เห็นอ้ายใหม่มักซอยจุก็เลยจัดซอยจุให้เลยนี่
ซอยจุซอยจุ
พอเพิ่นมักกว่าอีกเด้
แบบ ลาวๆได้อ้ายใหม่อันนี้นะ
เดี๋ยว
แบบ
ก็บ่ได้ชิมโดนแล้วประมาณสัก2
ลาวๆ
ปีกว่าเกือบ3 ปี
แบบลาว
ที่บ่ได้มาประเทศลาวพร้อม
ตั้งแต่โควิด
ๆแล้วก็ซี้นงัวนี่เป็นงัวลาดบ้านเฮางัวลาดลาว
ตั้งแต่โควิด งัวหลัดงัวกี้นี่บ่
งัวกี้งัวลาดบ่แม่นงัวเป็นแบบงัวพันธุ์ใหญ่อย่างนั้นนะ
อ๋อ อ่า
มันเป็นแบบนี้แล้วก็มี อันนี้เป็นลาบเซเพียเนาะ ลาบเซเพียแบบลาวๆนี่ที่เด็ดที่เด็ด
อีหยังนี่
อย่างนี้
อันนี้
อีหยังนะ
เอาหลามกระหอกเอาคนให้เบิ่งแน่เคยกินบ่
หลามกระรอก
เอาบ่เคยเด้
บ่เคย
กระลอกกระลอกกระหอกนี่คนให้เบิ่งก่อนนี่
กระรอกโอ้คือ
เอาหลามกระหอก
จีนใหญ่แต่ตอนใหญ่แต่
โอ้มันต้องตอนใหญ่ๆ
มันตัวใหญ่บ่เนี่ย
นี่ซิกเนเจอร์ตรงนี้หัว
กะ อันนี้ ประมาณ2โตเลยเนาะวิธีการเฮ็ดโตโต้ก็เฮ็ดมาให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วเนาะ
โอ้ยมันฮ้อนๆตัวนี้
อันนี้สูตรแบบลาวๆ
ฮ้อนๆนะ
อันนี้ก็อีกเมนูหนึงเนาะ
อีหยังนี่
แกงเพี้ย
แกงเพีย
แกงเพี้ยเอาเพี้ยง่วงเนี่ยบ่มาอ้อมบ่บ้านเฮาคน
แกงเพี้ย แม น
อ้อมมาไอ้ไข่อ้อม
ไทยเอิ้นอ้อมเนาะ
ไทยเอิ้นว่าแม่หยัง
อ้อมอ้อมอ้อม
อ้อมมาอ้อมเพีย
แกงอ่อม
อ้อม
ต้มขมบ่ต้มขมบ่
โอ้ใส่ผักอีเลือดพร้อม
ออมบางออมบาง
ต้มขมบ่อยู่ไทยเอิ้นต้มขมบ่
เออ
บ่เขาเจ้าเอิ้นออมบาง
อ้อมอ้อมอ้อม
อันนี้ไข่อ้อมนะ
อ่อมบ่
อ้อมอ้อม
ออมบางครับ
ถ้าใส่ผักอีเลิศ
อันนี้อยู่ลาวเขาเอิ้นว่าแกงเพี้ย
แกงเพี้ยนะ
อยู่ไทยเขาเอิ้นออมบาง
อ้อม
มามีขายอยู่ห้างเลยอันนี้มีขายแต่อันนี้เป็นสัตว์ป่านี่บ่มีขายเลยแต่ว่าอันนี้ซื้อมากินแล้วก็พอดีมีอยู่ตู้แช่เป็นกระหอกแห้งแล้วเขาเอามา เฮ็ดเป็นอ้อหลามเป็นแบบคล้ายๆว่า สูตรทางเหนือลาว อันนี้
เหนือลาวคือ
ทางเหนือทางภาคเหนือแต่คล้ายทางเหนือลุงเด่นพูดแหละ เดี๋ยวให้ไอ้ไม้ครับ พ่อครับน้องชายซิมก่อนเดี๋ยวโตโต้จึงซิมไปกินนะมาเอาซิมลองเบิ่งดูเป็นยังไง มักตัวใดเอาจัดก่อน
เออมันแซ่บอยู่เด้มันแซ่บอยู่เด้
ลองตัวนี้ก็ซิกเนเจอร์นี่ก็ซะนี่
หนังมันเนาะ
ตัวแปลกๆนี่เอาตักลองเบิ่งเอาลองเบิ่งทุกคน ลองแล้วก็
เจียมเบิ่งเจียมเบิ่ง
ลองเบิ่งพ่อ
วิจัยเบิ่งมันเป็นยังไง ไอ้มักขนาดใดไอ้ใหม่อันนี้นะ เอาหลามนี่ แซ่บ ตุพอพาเฮ็ดกินแต่น้อยนี่หู้เฮ็ดเลย หลายอย่างหลายขั้นตอนแล้วก็สามารถใส่ผักนี่ได้หลายๆชนิด
แม่นอยู่
ผักตำนินลองตอนมันเบิ่งลองตอนมันเบิ่งเป็นยังไง
ขอครับ
<laughs>
คล้ายๆเขาเจ้าย่างมาบ่
แม่นย่างแห้ง
เขาเจ้าย่างแห้งมา
ย่างแห้งแล้วเขามาต้มมันเปื่อย
มันจะมีกลิ่นมันจะมีกลิ่นหอมของควันไฟนะ
แม่น
ผักมันหลายเนาะครับ
ความหมายสมมติว่าเขาเจ้าได้มามันหลายเกินไปเขาบ่ได้เฮ็ดสดเขาเจ้าก็ย่างแห้งเมี่ยนย่างแห้งเมี่ยนแล้วก็เจ้าก็
โอ้ มันเก็บได้โดน
เอามาต้ม ต้มมันเปื่อยๆแล้วนี่แหละมาเฮ็ดออหลามแซ่บบ่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าชนิดใดก็อย่า
น้ำมันข้นดีนะ
มันชื่อว่าเอาหลามบ่
อ้อหลาม
อ๋อหลาม
อ้อหลามกระหอก ทุกพ่อเคยกินบ่
นี่แหละมาแล้ว
เป็นยังไงลองชิมเบิ่งอาหารลาวแปลกๆหลายอย่างเลยพอ
ดูว่าเป็นของแปลก อันนี้
ก็ได้กินกันนะไป
อันนี้คือ
ได้กินนะแปลกๆเป็นเมืองลาว
ออมเพี้ย
อันนี้ ออมแกงเพี้ย
แกงเพี้ย
แกงเพี้ยอยู่ลาวเอิ้นแกงเพี้ยเนาะเอาลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่งโอ้บ่ได้เอาถั่วน้อยมาตักรสตักน้ำกันเลยก็ได้บ่
ห่อนใช่ปะ
โอ้ฮ้อนเด้
บ่ส่วนห่อนเย็นเบิด
ส่วนหลายมันก็จะเป็นพวกเครื่องใน เครื่องในแล้วก็เอ็น
เออแซ่บแซ่บแซ่บ
เครื่องในเอ็น
รายการนะพอเนาะ แซ่บไหมเนาะ
คือไทยบ่คือเมืองไทยครับบ่
คือกันคือกัน
คือกันเนาะ
อันเมืองไทยเขาอยู่ออมบาง
ออมบางโอ้
ออมเพียอ้อมมันก็ออมเคียง เนี่ยง่วนละแต่ว่ามันใส่ผักอีเลิศ
มีปลาแดกได้อันนี้ใส่ปลาแดกนำเลยคือกันบ่ใส่ปลาแดกคือกันบ่
ใส่ปลาแดกคือกัน
อันนี้เขาเอิ้นหอมลาบ
เออน้ำแซ่บอยู่น้ำ
น้ำนี่เข้มข้นเลยแหละน้ำนี่บ่ต้องห่วงความแซ่บนี่
เพราะมันเป็นน้ำเพี้ยเนาะ
แม่นน้ำเพี้ยมีเพี้ยเพี้ยกับเพี้ยสดๆและใส่บีเล็กน้อย นี่ตัวขายดีที่สุดตัวนี้ ทุกคนมาเนาะ มาสั่งช่วงนี้แต่ก่อนนี่ขาย70,000 กีบเดี๋ยวนี้สิ้นงัวขึ้นขายอยู่85,000
ราคาเงินกับบอตายตัว
แม่นมันขึ้นเขาก็ต้องได้ขึ้น
ขึ้นขึ้นลงลง
แมนลงเขาก็ลงนำ
ว่ามันไทยวิกฤตแล้วเล่าหนักกว่าครับ
แมนค่าเงิน
สู้ๆไปครับ
ค่าเงินมันต่ำ
ตาม
ถือว่าค่าเงินต่ำมัน
เชิญชวนคนไทย
แมน
มาเที่ยวช่วงนี้นะฮะ บอกเลยว่า
แมน
กินรู้อยู่สบาย
บ่ว่าไผหาเงินดอลลาร์หาเงินไทยเนาะหรือว่าหาส่วนหลายเงินไทยเงินดอลลาร์กับเงินจีนเงินหยวนนี่ มากินแบบว่า สบาย
แมนครับ เชิญชวนมาเที่ยวประเทศลาวเดี๋ยวสีซิม signature อันนี้โตโต้เฮ็ดประมาณสักเมนูนี่รังสรรค์ขึ้นมาประมาณสัก3 ปีแมันปะ
แมนแมน
3 ปี
3 ปีแบบทำอิฐกะลองเถอะกินน้ำไอ้ไม่เลยมาน่ะ
กินแล้วก็เลยมาเอา
พากินดูดิ
เอามาจากไทยมาประยุกต์ใช้
จัดเลี้ยงเลยจัดเลี้ยงมา
ลาว
แมนโบกล้ากินนะทำอิฐเออลองนะลองนะโอ้ยกินไปกินมาโอ้มันแซ่บเว้ย แซ่บก็มาลองถ่ายคลิปลองเบิ่งลงว่าสิขาย70,000ห่วยเขาว่า มันสบายดิ ก็หมายมาแล้วได้กินครบเลยมีพักมีหมักมะละมีอย่าง
แมน
อันนี้มีน้ำจิ้มสองสูตรบ่
อันนี้แจวลาวนี่แจวแบบลาวพอลองชิมเบิ่งอันนี้แจวแบบไทยนี่
แจ่วลาว
แบบไทยแบบ
แมน
อันนี้แก้ว
เดี๋ยวสิซิมมึงมาโตโต้ว่าคือไทยว่าพอซิม
เดี๋ยวให้ต้นตำรับรุ่นใหญ่ชิมก่อน
คนมักเนื้อ
เรื่องไหน
เออ
มันบ่คือเฮามันบ่
ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ
จะมีเครื่องเทศมันจะมีเครื่องเทศเพิ่มมา
แมน
ที่นี่
ของเราเหรอ
เครื่องเทศมันจะเป็น
หอมมันอยู่หอม
มันจะมีข่าหัวสีไข่กระเทียมหอมแดงไปเผาไฟอีกเด้ แล้วค่อยมาตำมาบดมาอย่างละเอียด
หลายอย่างอยู่ด้วยนี่
ก่อนสิได้แจวลาวยาก
โดน
แมนลองชิมเบิ่งน้อง
บ่ได้ซิมแก้วเหล้าหลายปีมาก
ต้องเอาเบิดทุกอย่างเหรอ
เอาเฮากินเมียนไอเพิ่นก็มีตัวบ่แม่นบ่
ๆซิมละ
สองวัน
ไม่
แจวลาว
กูลองเบิ่งเนี่ย
แต่คนลาวบางเทื่อก็มักแจ่วไทยเด้ มันเป็นแจ่วข้าวคั่วเนาะอันนี้บ่มีข้าวคั่วอันนี้มีข้าวคั่ว
เอา
แสดงว่าสดๆเลยตัวนี้
สด
เออตับชื่อแซ่บใช่ปะ
ๆตับแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
โอ้ยใจแท้ก็อยากอัน เอาซื้อมา ตอนซื้อมาหลายๆ แล้วเอามาเฮ็ดให้กินเบิ่งนะ นี่ต้องเฮ็ดแบบนี้
แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้
นี่
มันอยู่ครบ
นี่สะใจ ลุงเด่นมายังบ่ได้เฮ็ดสู่กินซ้ำแน่ ลุงเด่นมาก็ได้ บ่ได้ซิมซี้นงัวลาวซ้ำแน่ เอาลองมึงดู <laughs> อันนี้ซ้ำคนลาวแล้ว มาเฮ็ดเวียกอยู่ลาวแล้ว ลืมกินแล้ว
มาหลายปี
มาหลายปีเฮ็ดเวียกอยู่ลาวแล้วเนาะ
มันอยู่โดน
ต้องหอมลาบ กับหอมลาบ กับผักกาดขิว
โอ้ แสดงว่า โอ้ พ่อเพิ่นมักแจ่วลาวเด้นี่
ได้อยู่บ่พ่อ แซ่บอยู่แม่นบ่
อันนี้ทางเฮา
บ้านเฮาบ่มีเลย หอม
ผักหอมลาบแม่นบ่
หอมลาบ
หอมลาบ อยู่ไทยเอิ้นหยัง หอมด่วนบ่
บ่มีเลย อยากได้
บ่มีเลยหวา
มันแซ่บ
ขึ้นง่ายๆ ไหม เอาก้านมันไปเสียบแล้วขึ้นเลย
แม่นบ่
แม่น ขึ้นง่ายๆ
มันคือกับผักอีหยังกับบ้านเฮา
โหระพา
ขึ้นง่ายๆ
สิเอาไปเสียบอยู่
เอาไป เดี๋ยวเอาให้
กึ่งโหระพา
เดี๋ยวเอาให้ เอาเป็นถุงให้ไปแล้ว เฮาหักๆ แล้วเสียบ ขึ้นเลยขึ้นง่ายๆ
มันแซ่บ หอม หอมลาบลาวนี่
มันเข้ากับพวกลาบ พวกอย่างที่นี่
เนี่ย มันเป็นคือจั่งสะระแหน่บ้านเฮา
สะระแหน่บวกกับไอ้โหระพา มันสิเป็น
คือสะระแหน่แหละ คล้ายๆ
แต่ว่ามันสิออกไปทางโหระพาพร้อม มันจะออกไปทางสองเลย อันนี้มันอยู่กึ่งกลาง
คันแบบสายเนื้อมาเนาะ ทางฮ้านของพ่อไพลินนี่ ต้องซอยจุ๊มาก่อนเลยนี่ ซอยจุ๊ ลาบดิบ ลาบใส่เพี้ย แล้วก็ต้มขมมาเป็นเซต
แสดงว่าอันนี้คือว่าเป็นซิกเนเจอร์อยู่ ณ ตอนนี้
แล้วยังอีกอันนึง ปิ้งเสือฮ้องไห้หรือปิ้งนมมาคู่กันแบบนี้เลย
คือเสือฮ้องไห้มันก็มาที่
มันต้องมาเป็นเซตแล้วเนี่ย แบบว่า
ก็ลองเลย
แซ่บเลยมื้อนี้
อันนี้
แบบจัดต้อนรับอ้ายใหม่ เพราะว่า
เพิ่นเอาไอ้
กับพ่อกับน้องชายเพิ่น
เพี้ยก็ได้ เพิ่นค่อยเอามาเฮ็ด
ความหมายหั่น เพิ่นฟ้าวเมือ มาแว่เอาปลาให้ แล้วก็ฟ้าวเมือ <laughs> เขี่ยวมาเขี่ยวเมือ ใจฮ้ายอยู่นี่นะ
ยังมีโอกาสอยู่ครับ เดี๋ยวจะมายามใหม่
มันก็มีเวลากลับ เฮ็ดจั่งใดล่ะ
บ่ได้เจอกันโดน คิดฮอดกันอยู่ครับผม
กะยังดีเนาะ 2 ปีกว่าแล้วเนาะ
โทรหากันประจำ
แต่โทรหาเรื่อย
บ่คิดฮอดกันได้มาหากัน บ่คิดฮอดกันบ่มาเด้เนี่ย เอามาปลามาฝากพร้อม
อ้ายใหม่ก็เอาปลาโต โอ้ โต 4-5 โล
5 โล 6 โล
รวมกันเป็น 10 ปลายกิโล
8 โลตัวนั้น
ตัวนี้ 8 โล โอ้
สั่งมาแต่ไทยได้ บ่รู้จะสั่งไทยกับลาวคือกันบ่ อันนี้คือครบเครื่องแม่นบ่
ครบเครื่องเลย นี่ ครบเครื่อง จัดเต็ม แล้วก็เอาผักใส่ มะระใส่ หมากเผ็ดใส่จักหน่อย
มะระ
นี่
โอ้ มันเป็นตาเผ็ดแท้
โอ้ย หมากเผ็ดเนาะ มันก็เผ็ดเลยเนาะ หมากพริก หมากพริกมันบ่เผ็ดเด้
แหม เดี๋ยวน้ำตาแตก
บ่เป็นหยัง เฮาก็กัดสักครึ่งหนึ่ง แต่ว่าอ้วนๆ เนี่ยบ่เป็นตาเผ็ดนะ
บ่เผ็ด เผ็ดอ่อน
บ่เชื่อ หวาน
เพิ่นบ่มักเผ็ด
เป็นไง
เพิ่นบ่มักเผ็ดเด้นะ
ว่าไปเลยได้อยู่
ได้อยู่ มักเผ็ดหวาน
อย่าว่าเด้อเฮียหน่อยก็พูด
ที่จริงก็จะให้มาอยู่หลายมื้ออยู่ก็สิได้พากันไปเลาะไปเที่ยวแต่ว่าเพิ่นไปเที่ยวมาละ ไปเที่ยววังเวียงมาแล้วบ่
เดี๋ยวจะมาอีกเร็วๆนี้ฮะ
เพิ่นเอารถมาเด้ เร็วๆนี้มาไหมบ่เป็นหยัง
เป็นการมาหาโดยส่วนตัว
มาไงมันมาไงละช่วงนี้ไปมาไงละ
ไปมาง่ายสบายแล้ว
แม่นบ่ มักเลยบ่น้องชายมัก
แซ่บแซ่บ
ลองแจ่วไทยดูคือบ่ไอ้เฮ็ดนี่คือบ่นี่ คือแจ่วไทยบ้านทางไทยเฮาเฮ็ดบ่ มันคือกันบ่ลองซิมมึงดูคือแจ่วไอ้ใหม่เฮ็ดบ่ ไปติดใจทางไอ้ใหม่เฮ็ดทางโรงเรียนเฮ็ดให้กินมันเลย
มันก็คล้ายๆแต่ว่าก็
คล้ายอยู่เนาะ
คือกันนั่นล่ะ
พอได้อยู่เนาะ
มันก็เพราะว่าเพียอยู่ไทยกับอยู่ลาวมันจะแตกต่างกันนิดนึง
อยู่ลาวนี่แบบเพี้ยสดๆบ่ผสมน้ำ
เพี ยดีกว่า
เพียดีกว่า
บ่มีผสมเลย
เพียหอมกว่า
โอ้
แม่น
มาอยู่เป็นหอมๆนัวๆเนาะ
เฮาสั่งอยู่โรงงาน
คือเผ็ดแบบน้ำก้นมากมัน
ถ้า <laughs> ซิมลาบ
เอา พ่อชิมมันนี่ละวะไอ้พ่อมันชิม
กับข้าวเหนียวได้พอ เอาข้าวเหนียวคุยด้วยเพราะมันจึงเข้ากันอันนี้น่ะ ข้าวเหนียวคุยนี่ลาบนี่
ลาบตับดีๆได้เนี่ย
มีลาบมีตับมียอมีอย่างโอ้สมบูรณ์ ครบแนวนี้เลยทุกคนมาได้กินแนวนี้แหละ
เริ่มเผ็ดแล้ว
โอ้
เริ่มเผ็ดแล้ว
โอ้มันเผ็ดน้ำก้นตัวเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องคน
แรกๆหอมพอดีเลย
มันจะเข้ากัน
เอามันเป็นบีมันเป็นบีดีเกิน
เห็นบ่
บีกับบีพวงได้พอ บีกับบีเป็นบีสดบีพวง
พอเพิ่นกินดุ
พอหู้เลยเนาะ
รสชาติมันจะเป็นขมๆมันหวาน
มันหวานมันจะหวานตามมา
แมน
เอาเข้าตาม
เข้าตามเลยอันนี้ต้องกินกับข้าวเข้ากันครับ
ทางนี้เริ่มไห้แล้วฮะ
<laughs> น้ำตาแตกแล้ว
โอ้เผ็ดน้ำข้นแห้งแล้ววะ
เขาเจ้าว่ากินเบิดหน่วยมันอยู่บ่เผ็ดเด้
เผ็ด
กัดเครื่องมันเลยเผ็ดเด้
<laughs> เอออ่ะ
อีหลีไหมบ่เชื่อมไหมมึง
นี่ลองคุยแบบพ่อกินนี่บ่
โอ้ยข้ามเก่งใจเนาะ
นี่
อุ้ยยังไงเนี่ย
บ่ต้องเกรงใจมื้อนี้กินหมดมื้อ กะบ่มีหยังต้อนรับกะเฮ็ดอาหารอยู่ในห้างนี่แหละมาให้กินแล้วก็นำเสนอไปนำ
ไปซิมมันก่อนไม่ได้ซิมมาหลายปีแล้ว
กันเพราะว่า ไอ้ไม่กะฟ้าวนะฟ้าวเมือ
มันขมๆมันหวาน
มันบ่ขมๆมันหวานเดี๋ยวซิมมา
ที่แรกมันจะขม
แล้วเบิ่นึงหวานออกมันบ่
กินใส่มือมันยังแซ่บ
มันจะออกขมมันหวานน้ำ
อ๋อ
เอาพริกใส่น้ำอีก
มันเป็นบีงัวแท้
ที่จริงไอ้ไม่นี่โตโต้จะโทรปรึกษาตลอดเลยเรื่อง
แซ่บเหรอ
YouTube เรื่องนู่นนี่นั่นนะ
มันเป็นบีอีหลีเนาะมันบ่แม่นบีเด็ก
หลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าไอ้ไม่แนวสั้นจังซี่
ทางร้านเพิ่น ได้แต่บีอีหลีเด้
แต่ ได้เจอกับตัวจริงของไอ้ไม่นะจะฮู้ ความน่าฮักของไอ้ไม่ความแบบว่ากันเองความอย่างนั้นนะ หลายคนอาจจะเบิ่งแต่ภายนอกนู่นนี่นั่นนะ ก็บ่ว่ากันเนาะสำหรับโตโต้ได้สัมผัสมาตัวจริงเนาะก็รู้สึกดีนะแต่บ่แม่นว่าอีหยังได
ก็บ่ว่าครับ เที่ยวมาหากันอยู่นี่มัน5
การช่วยเหลือ
ปีแล้วมั้งโตโต้
แม่นการช่วยเหลือกันฮู้จักกันมาแล้วฮักแพงกันเลยแบบกันเองง่ายๆสบายๆบ่ได้แบบ
ตั้งแต่บ่ทันมีโควิดเนาะ
ยิงนู่นนี่นั่นกับบางคนอาจจะคอมเมนต์มาในทางที่บ่ดีหรือว่าบ่ฮู้ตัวตนของไอ้ใหม่แท้ๆนะ ก็ลองมาสัมผัสตัวตนของไอ้ใหม่ก่อนเนาะ
ยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวเฝ้าตัดสินใจคนภายนอกเนาะ เอ้าคือให้ใช่นะ
โอ้ซึ่ง ซึ้งมากเลย
กินกินกิน นี่ข้าวหลามกระฮอกนี่
หมากพริกลาวเนี่ยบ่ธรรมดาเลย
เดี๋ยวโตโต้ก็สิไปกินนำเนาะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องจักหน่อยก่อน
มา
กินข้าวสามัคคีครบรอบ 2
ปีปลาย
2 ปีกว่า
ปีปลาย
กว่า
โอ้
โอ้ย โทรคุยกันอยู่ แต่ว่าบ่ได้มาหากันจักเทื่อ ผมมาบ่ได้เด้
นี่เด้ของมักนะ โอ้ย
อันใด
นี่ อันนี้แหละมัก
มันคือหยัง
ข้าวหลามนี่นะ กินหมูบ่ บ่
ผมว่ามันหอม
มันมีหลายอย่างเด้
ผมว่ามันหอมนะ
นี่ เอาซี้นหมูป่ามาตากแห้ง เฮ็ดนี่แห้งแซ่บ
นี่ ซี้นหมูป่า
เอาพวก ส่วนหลายเขาพวกสัตว์ป่า ไก่ป่าบ่ นี่นะ
เดี๋ยวหาได้หลายๆ อันเนาะ เป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างนี้เนาะ ย่างไว้
ครับ แต่ว่ารสชาติร้านอาหารเขาค่อนข้างจัดเด้
กับรสชาติได้อยู่ แต่ว่าอันนี้บักพริกเพิ่น
เพิ่นเด้
โอ้ย คันมุมเบิดหน่วยนี่มีไห้ใส่กล้องอีหลีเด้เนี่ย อันนี้ก็ซึมละ ซึ้งมากเลย
เอา ยิ้ม ยิ้มตัวมัน เอากินเลย
อันนี้แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ครับ
กินข้าวเช้านี้มีแฮง ยึดหนึ่ง
มันได้แฮงบ่ พลังงานสูง
เนี่ย งัวเกี้ย
งัวกี้ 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 งัวลาด งัวบ้านเขา
เออ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แต่ก่อนบ่ได้ขายนะ โลหนึ่ง 80,000 70,000 80,000
กี่แพง
ชิ้นน่ะ ซึ่งจับยอราคาเดียว หลังจากอ้ายขายมา คนมากินหลาย ตลาดโอตี้นี่ราคาขึ้นเลย ตับนี่ขายเป็นโลก็บ่อยากขายแล้วเดี๋ยวนี้
บ่อยากแบ่ง
เริ่มขายเป็นเปียงคืออยู่ไทยเดี๋ยวนี้
บ่อยากแบ่ง ซื้อเนื้อโลนึงสิได้เพิ่มเซ็ตที่นั่นนะ ขอเพิ่มเติมบ่ได้
บ่ได้ เดี๋ยวนี้เริ่มขายยากแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าก็มาเฮ็ดขายนำหลายเด้
อ้ายต้องข้ามไปซื้ออีกเขตหนึ่ง
แม่น
เขายังขายอยู่
บ่ เอาโรงงานเลย
อ๋อ เอาโรงงานเลย
เอาไปเหมานำโรงงานเลย
โอ้ มันเลยได้หลายเด้
แม่น
สามารถรับรองลูกค้าได้
30 โล
อันนี้แซ่บอยู่นี่
แซ่บ
แล้วผักกาดขิว
ผักหยังก่อน
ผักกาดหิน
ผักกาดขิวอยู่ลาวเอิ้นน่ะ
ผักกาดขิว
ผักกาดหิน
งัวเอิ้นผักกาดหินบ่
ผักกาดหิน มันสิกลิ่นมันขมเลย มันสิแห้ง กลิ่นมันสิแห้ง กินกับเนื้อเข้ากัน
รสชาติมันก็
โอ้ มักหอมลาบ
ผมว่าปลูกบ้านเฮาเองหอมลาบ
เดี๋ยวเอาเนื้อ น้องกินตอนนี้แซ่บนะ
มันหอมนะมันมีหอมกลิ่นไอ้
อันนี้บ่
กลิ่นมันไอ้ย่างมาก เขาเจ้าย่าง
มันเป็นตัวใหญ่เนี่ย ตัวโต
บ่ใหญ่ ตัวน้อยๆ นี่ อันนี้สองตัวนึงที่บ่นี่นะ
เนื้อมันคือใหญ่แท้
เบิ่งมันคือสิบ่มีหยังกินบ่
แม่นแม่น
บาดเฮ็ดต้มมามันฟูขึ้นบ่
ถ้าย่างมันสิแห้งลง พอเอามาต้มมันสิพองขึ้นกว่าเก่าเนาะ
บรรยากาศดีฮะร้านพลอยไพลินเนี่ย บรรยากาศดี พัฒนาไปหลายมากเลยบ่ได้เห็นหน้ากัน2 ปีนี่ เป็นรับน้องนักท่องเที่ยวได้สบาย
FC ที่มาจากต่างประเทศก็หลายช่วงนี้ แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนำ เฮาก็ฮับแขกแน่ ไปเลาะถ่ายคลิปแน่นู่นนี่นั่นโอ้ อ้ายไหม่มาก็เกือบจะบ่ได้เจอกันซ้ำ มีเวลาแต่ครึ่งมื้อนึง
อันมื้อใด
ฮะ
ช่วงแรกบ่
บ่ว่ามื้อนี้นะ
อ๋อ
เจอกันแต่ครึ่งมื้อนึง เพราะอ้ายไหม่ก็ไปหลายบ่อนเด้
แม่น ไปหลายบ่อนฮะ ไปทาง ไป บ่เคยเข้าไปเลิกปานใดจักเทื่อเด้นี่
อ๋อ
ทางวังเวียงนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เข้าไปเลิก
โอ้ วังเวียงคือจัง
ธรรมชาติ
คือธรรมชาติคือจังเป็นว่าเดี๋ยวเพราะว่า
แม่นบ่
ธรรมชาติดี
ธรรมชาติดี แต่ว่าช่วงนี้เป็นยามหน้าฝนซื่อๆ ถ้าว่าตกหน้าหนาวมานี่งาม
แฮ่งมีทะเลหมอกมีหยัง
แม่น เมืองเฟืองนี่แฮ่งงามเลย เมืองเฟืองนี่ หน้าน้ำนี่จะเป็นอายน้ำอายหมอกขึ้น โอ้ งาม
เออ เขาก็ชวนไป
แต่ว่าตอนนั้นน่ะ มันบ่มีทางด่วนเนาะ ตอนนี้มีทางด่วนสบาย
สบายเลย ฮอดวังเวียงกักเลย
แป๊บเดียว ชั่วโมงเดียว
ขับได้สบายใจเลยนะ น่าไปอยู่อันนั้น
แม่น
วังเวียงเลย มันมีทางด่วนแล้ว สะดวกดี
ไว แต่ก่อนแต่นครหลวงไปวังเวียงนี่ 3 ชั่วโมงครึ่ง 4 ชั่วโมงเลย เมื่อยหนึ่งหมดแล้ว
ไปฮอดบ่ ซ้ำบ่ได้เที่ยวเลย เมื่อยเลย
เดี๋ยวนี้ไปกลับเลย
ร่างกายก็แข็งแรงพร้อม เพราะว่ามัน โอ้ย แต่ก่อนมันไปอะมันลำบาก เพื่อจะฮอดเนี่ยใช้เวลาจักชั่วโมงโตโต้ที่โตโต้ไป
4 โมงครึ่ง 4 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงครึ่ง
เดี๋ยวนี้ใช้เวลาชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว ตับให้ตัวพอแล้วนี่ไง แซ่บเลยนี่นะ
เอาพ่อเพิ่นมักให้ได้เนี่ย
ได้จุอ่ะ
สายเนื้อ
เดี๋ยวเบิดแล้ว เดี๋ยวสิสั่งมาให้ใหม่
ได้ ได้ จัด จัด จัด
จัดเลย หลายเนื้ออยู่ลาวนี่ อยู่ไทยหากินยากได้ตับนี่ บ่ได้ บ่ได้ มีแค่อยู่ลาวเท่านั้น
ได้ตอนส่ำนี้ก็ดีแล้ว คือโลนึง แต่ขอคือตับก็ให้พร้อม
อันนี้เขาแบ่งครึ่งให้เลย ลิ้นครึ่งหนึ่ง ตับครึ่งหนึ่ง ยอครึ่งหนึ่งเลย
เอาแบบนั้นเลยบ่
เขาเลือกได้เลยบ่
อยู่ประเทศลาวนี่โลละเท่าไหร่โตโต้เนี่ย
นี่ 90
90 เออ ถือว่าราคาบ่สูง
90 เป็นเงินไทยก็ 200
ถ้าพ่อเพิ่นมักงัวอยู่ลาวเด้ งัวกี้งัวนี่มันแซ่บกว่าไทย
ไทยมันเป็นงัวใหญ่เหรอ งัว
มักตัว มักตัวน้อยๆ อ้วนๆ คือจั่งกายมาทางเขาก็จะปล่อย
แม่น แม่นแหละ
กิน มันกินธรรมชาติ กินดี มันบ่คืองัวไทย งัวไทยมันกินอย่างเนี้ย เจ้าใส่สารเร่ง อาหารเร่ง
เอาเฟืองเอาอย่างกินกันปะ
โอ้ เมื่อเขาไปไกลแล้วมีให้พวกอาหารเสริม พวก
โอ้ ให้มันใหญ่
ให้มันขุนนะ
งัวไทยมันสิมี มันสิกินฮำ กินเปียกบักนัด
เออ
กินหัวอาหาร มันก็เลยบ่คืองัวอันนี้ อันนี้มันเป็นงัวธรรมชาติ
เดี๋ยวรอบหน้ามาสิพาไปบ้านสวนของอ้าย ข้างหน้านี่เป็นคือทะเลสาบเลย งาม งาม
โอ้บ่โดนดอกสิขามมาอีกอยู่
ไปเขาไปมีเกาะแล้วมีเกาะส่วนตัวอีก
ไม่กอส่วนตัวอีก
มีกอส่วนตัวอีก
แต่ว่านอนพักกางเต็นท์กันสบายเลย
ได้เลย แต่มักกางเต็นท์นอน เดี๋ยวพาไป หาบอล
เดี๋ยวหาวันหยุดยาวๆไว้จะตามมา
แม่น
ตามมา
แต่พอเพิ่นว่างัวอยู่ลาวนี่แซ่บแซ่บกว่าอยู่ไทย
คืองัวอยู่ลาวนี่ตัวละ 3 ล้านกีบนี่ประมาณ 7-8,000 บาทนี่โอ้ยตัวบักใหญ่ก็มีกิน
กินได้
ข้ามโตเลย
เดี๋ยวมาเทื่อหน้านี่สิฆ่าเป็นโต แล้วก็สิแลกเงินไทยเด้
โต
แม่น
ไอ้สิแลกเงินลาวเพราะว่ามันค่าขึ้นแล้วก็มาเอาเงินกีบซื้อ
แม่นแม่นแม่น
มันยังได้ถือครับผม
ตัวละหมื่นนี่ที่กะโอ้ กินสามมื้อบ่เบิด 10 ปลายคนนี่
10 กว่าคน
ปลายคน 20 คนนี่
มันก็พอประมาณนะ
ไงเด้ รอบหน้าอ้ายไหม่มาแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปหลายบ่อนเนาะ
รอบหน้ามานี่สิให้โตโต้ไปซอกงัวไปถ่าหนึ่งตัว
<laughs> คักแล้วเนาะ
อย่าเอาใหญ่เลยเด้อ ประชากรมันน้อย
กินบ่
กินบ่เบิด
น้อย
อาจสิพาทีมงานมาเพิ่มเติมหน่อยนึง
นะ
หมู่คู่เขาบ่เคยมาเขาก็อยากมาอยู่
แม่
เดี๋ยวเขาเจ้าก็อยากมา อยากมา อยากมา
แม่น
ผู้ใดก็ถามว่าไปยากมายากบ่นี่นะ แต่ไปง่ายมาง่ายครับ ทุกมื้อนี้ไปง่ายแล้ว
มักหอมลาบเอาไปปลูกมันไทยฮะ
แต่โตโต้อยากไปไทยคือกัน แต่โอ้ย ค่าเงินมันบ่ไหวเว้ย มันบ่ไหวค่าเงินเนาะ เดี๋ยวเรา
แลกไปเสียเปรียบ กระโดดกระโดด
จากที่คือไปไทยหมด 2,000 บาท คือมันก็เป็น 4,000 แล้วได้ป่ะเนี่ย
ตีเลย
นะ หมดเป็นเงินกีบ 500,000 มันก็เป็นล้านหนึ่งนี่แหละ
แม่น
คูณสองไปเลยนะ
คูณสอง
ลงขึ้นมาเกือบเท่าโตแล้ว
น้ำมันก็แพงนะ
น้ำมันก็แพง แพงแล้วยังบ่พอ หาซื้อยากอีก โอ้ ไปต่อคิวปานไปบุญธาตุหลวงนี่แหละ
ต่อคิวไอ้เติมน้ำมันน่ะบ่
ยาก
ยากครับ
จักมันก็วิกฤตอย่างอยู่ลาวนี่สารพัด
ได้ต่อคิวกันเติม
ต่อคิวเติมก็บ่มี
มีเงินแต่เติมบ่ได้
มีเงินก็ใส่บ่ได้นะ ใส่ได้ก็ใส่ได้นี่ คือรถเขาสมมุติว่าเต็มถังได้อยู่ ได้อยู่ล้าน สมมุติล้านหนึ่งเต็มถังเนาะ เขาให้แค่ 300,000 ทุกครั้ง
ต้องเฉลี่ยกัน
ปันคนอื่นเนี่ยเด้
ปันคนอื่น เจ้าสิมา
เอาเต็มถังบ่ได้
เจ้าสิเอามาเทื่อละ 70 ลิตร 80 ลิตรนี่เป็นไปบ่ได้
ต้องปันกันใส่ในช่วงตอนแรกๆ นี่ โอ้ย แฮงบ่ไปไสเลย ไปไสบ่ได้ มันบ่มีน้ำมันใส่ ไปทางไปไส
ไปแล้วจิตใจก็คือเด้
ไปบ่ได้ ไปกับน้ำมันหมด จักสิมาจั่งใด ไปจั่งใด
พริกหน่วยนี่หน่วยเดียว แต่ว่าโตโต้เพิ่นก็มักกินพริกเด้
ได้อยู่
เออ นี่หน่วยแบบมันมัก
จัดให้นะ
นี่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 
หมดคำเลยบ่
ทำไมคนงึ้งกับคนงึ้งเลยจ้ะ
โอ้ อืม
โอ้ น้ำตาแตก
พริกลาวบ่เผ็ดเนาะ
อืม
บ่เผ็ดเลยบ่
แม่นบ่โตโต้
บักพริกบ่เผ็ด บักพริกนะ บักเผ็ดนี่เผ็ด
โอ้ บักเผ็ด
พริกบ่เผ็ด
อันนี้เป็นหมากพริก บ่แม่นหมากเผ็ด
หมากเผ็ด
กินไปแล้วสิเป็นหมากเผ็ดนะฮะ
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีแต่แนวนี้แหละ ต้อนรับอ้ายใหม่ เล็กๆ น้อยๆ กับพ่อกับอ้ายกับน้องเนาะ อาหารน้อย อ้ายใหม่ก็เอาปลามาต้อน โอ้โห บักใหญ่ อยู่ลาวนี่หลายแสนอยู่เด้
หลายแสนเลยบ่
คิดว่าโลนึงนี่ก็ประมาณ 30-40 พันขึ้นแล้ววะ ปลาธรรมชาติอีก แพงเด้
ของโตโต้ 8 โลครึ่ง
ทั้งหมดน่ะ 8 โลครึ่ง โอ้ย หลายแสน
ใหญ่เด้ เอาขึ้นมาทั้งย่านเงี่ยงมันมาปัก เวลามันดิ้นมาเลยนะ
ดิ้นเลยนะ
คันปักได้ไปหาหมอมื้อนี้
ก็ขอบใจหลายเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็อ้ายใหม่สิเดินทางกลับไทยแล้ว
แม่นครับ
รอบหน้าเพิ่นสิกลับมาใหม่
รอบหน้ามาจัดเต็มเลย
เดี๋ยวจัดเต็มกว่านี้ ไปแบบม่วนกว่านี้ ไปเป็นทีมมันจึงม่วน
แม่นแล้ว
เฮฮากันไปเนาะ
แม่นแล้ว
คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อน เพราะว่าเกรงใจลูกค้าเพิ่นสิได้เปิดเพลงเปิดหยัง แล้วก็ขอบใจพ่อเด้อที่มาเยี่ยมยามเด้อพ่อเด้อ ขอบใจหลาย ขอบใจอ้ายใหม่ ขอบใจทุกคน
ขอบใจหลายที่ต้อนรับอย่าง
เลย ก็ต้อนรับยังบ่ทันเต็มที่ก็
มาเที่ยวใดบ่เคยผิดหวังอีหลี
เอาส่ำนี้ก่อน รอบหน้าเดี๋ยวเอาม่วนกว่านี้เนาะ
โดย โดย โดย
ขอบใจ FC ทุกคนที่เข้าติดตามเนาะ เจอกันคลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย ไปแล้ว
สบายดี